สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เนาะพี่น้อง ซึ่งในตอนนี้ก็มาอีกโรงเรียนหลังหนึ่งเนาะก็คือโรงเรียนบ้านดงเทพเนาะก็คือจะมาแจกขนมให้เด็กน้อยน้องๆนักเรียนเนาะแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ว่าเอื้อยของแม่นิสาเนาะหรือว่าเอื้อยของน้องสะใภ้ทิพย์หรือว่าเอื้อยของเมียน้องชายทิพย์เนาะ <laughs> เพิ่นสอนอยู่โรงเรียนนี้แล้วเพิ่นอยากให้มาเบิ่งโรงเรียนเพิ่นแหน่โรงเรียนเพิ่นหั้นทรุดโทรมเนาะเพิ่นว่าอั่นเพิ่นสอนนักเรียนอนุบาล
บ่มีโต๊ะมีตั่ง
อ่าบ่มีโต๊ะมีตั่งนั่งเพิ่นว่าจั่งซั้นแต่ว่าเราก็ได้มีโอกาสมามื้อนี้แล้วก็จนลืมว่าเพิ่นสอนอยู่นี่เนาะมาฮอดแล้วก็พอดีเซอร์ไพรส์เนาะมีหมู่ที่เรียนรุ่นเดียวกันตอนมหกเนาะมาสอนอยู่นี่หลังจากที่แบบบ่ได้เจอกันจักปีก็มาสัมภาษณ์กันเด้อลูกสาวเว้ยป๊าดโต
อ่ะสบายดีนะแม่ลูก
คุณครูนี่นะคุณครู
อ่ะสบายดี
อันนี้เป็นเป็นหมู่กันเนาะเรียนนำกันตั้งแต่ม
แต่มา
สามเฮ้ย
มสามหอดมหก
มสามฮอดมหกเนาะเพราะว่ารุ่นเราเป็นรุ่นมหกรุ่นสุดท้าย
รุ่นสุดท้าย
อ่าหลังจากนั้นก็แยกย้ายบ่ได้เห็นกันอีกเลยแต่ปีสองพันเก้าเนาะ
สองพันเจ็ดติบ่สองพันแปดบ่
อุ๊ยสองพันเก้า
สองพันเก้าเนาะ
สองพันเก้าแล้วก็บ่เห็นเลยเดี๋ยวนี้สองพันยี่สิบสองจะสิว่าสองพันยี่สิบสามแล้วจักปีเฮ้ยสิบเอ็ดปีบ่สิบสามปี
สิบสาม สิบสามปีแล้วบ่
สิบสามปีจึงเห็นกันเนาะบ่ได้จื้อเด้ต้องจื้อเราซะบ่
จื้อ
เออจั่งแลเราบ่ได้เห็นเนาะที่แท้เป็นหมู่กันได้ลูกจักคนละเฮ้ย
สาม
ผัวได้จักคน
ผู้เดียวเลยเนาะ
ผู้เดียวบ่
แต่ลูกสาวติบ่
เออได้ลูกสามเนาะแต่ผัวผู้เดียว
สีในท้องนี่แหละนี่
เอ้า
อืมถือผ้าอีกแล้ว
ถือดุแท้เลี้ยงเองอยู่บ่ให้เราบ่
เอาเลยแม่นี่ลูกสาวเนี่ยไปเลี้ยงซอยนี่ไปบ่
ได้หน้าแม่มาเลยเนาะนี่นะฮะกระเป๋าก็บ่ธรรมดาชุดก็บ่ธรรมดาเด้อเนี่ยเอ้ากระเป๋าเพิ่นบ่นี่
เปิดกระเป๋าเพิ่นแหล้วนี่เพิ่นใส่เครื่องลิ้นมาลิ้น
อืม เรียนห้องได้เลยลูกกกบ่ลือ
ครับบ่พุ่นลูกกก
ไส
นั่นเด้นั่งนำกันกับพ่อใหญ่หั่นผู้ชายสอง
ป้า ลูกเพิ่นหั้น จนใหญ่เรียนกันหั้นแม่นบ่หะ
เอาเสือเรื่องหันล้านมีสองคนทางกลางหั่นเด้
โอ้เอาเอาผัวทางใดเฮ้ย
บ่ได้เพชร ลูก
บ่เอาผัวทางใด
คำบุญเฮือง
คำบุญเฮืองเออทางเหนือบ้านเราบ้านบึกษาขึ้นไป
บ้านอันบึกสากนี่เด้
เออเนาะหมู่ที่หั้นแต่ละคนนี้ลูกหั้นระดับนี้ขึ้นเมือแหละสิบปลาย
เผาเอาเลยแม่
บ่แม่นสิบปลายปีเนาะแม่นสิบปลายปีบางคนก็แบบว่า
แปดปีแล้วได้แปดปีเก้าปีสิยางเขาแล้วได้พวกลูกกก
เด้ บ่แต่เรียนจบก็เอาเลยหั้นนะ
เรียนจบมาแล้วก็เอา
เออ คนมาเนาะนี่เนาะเพิ่นมาสอนอยู่โรงเรียนนี้สอนสอนปอได้แหน่
สอนแต่ปสามปเดียวหั้นแหละห้องเดียว
นายครูมีจักคนอยู่นี่
ในครูเก่าคนเด้แต่กี้หันมีอยู่สิบป้ายค่ะว่าเพิ่นย้ายไปอันน้องอันนั้นแล้วก็เพิ่นออกแน่ย้ายไปบ่อนใหม่แน่
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวนี้มีเก้า
เดี๋ยวนี้ยังเก่าคน
นักเรียนมีจักคน
นักเรียนในร้อยห้าร้อยห้าคน
ร้อยห้าคนอ๋อรวมทั้งอนุบาลพร้อมบ่
รวมทั้งอนุบาลนั่งดีๆลูก
อืมนั่นนี่ก็มีครูอาสาบ่หรือว่ามีแต่นายครูบรรจุ
บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้หันปีกายนี่ยังมีครูอาสาปีนี้หันบ่มี
โอ้เพิ่นย้ายไปบ่อนอื่นบ่
ย้ายไปบ่อนอื่นแล้วปีนี้
โอ้
ย้ายแล้วก็ออกแน่ครูอาสาผู้หนึ่งหันออกไปไทยผู้หนึ่งหันย้ายไปสอนอยู่บ้านนาวาเด้
อืม โอ้อ่าเนาะอันนี้ก็คือโรงเรียนประถมบ้าน
แสงเจริญ
อ้าวเปลี่ยนชื่ออีกแล้วบ่
แสงเจริญหนึ่ง
แสงเจริญหนึ่งแต่กี้เป็นบ้านดงเทพเนาะ
แต่กี้เป็นดงเทพเดี๋ยวนี้เป็นแสงเจริญ
เออโตก็อยู่คนบ้านนี้เลยตัวเธอน่ะ
แม่นคนบ้านนี้แหละ
เอออยู่นี่สันบ้านเพิ่นนี่
อืม
อืม
แต่กี้ก็สอนอยู่น้องที่จบมาหาสอนน้องที่ได้สองปีแล้วก็ย้ายมาสอนอยู่พี่
โอ้ได้จักสอนจักปีจึงได้บรรจุซะตัวน่ะ
ได้สอนหาปีผู้ใดปีที่ห้าปีที่หกจังได้ยางเขาจังได้รัฐกรนี่
จึงได้บรรจุ โอ้แล้วเพิ่นไล่กำลังให้บ่
ไหลกับลังให้ไหลกับลังกับปีนึงเพิ่นบ่ได้ไหลฮอดหาสองสามปีแต่เฮาสอนขึ้นมาคือคือลังมาบ่ได้สอนบ่ได้ไหลไหลแต่ปีเดียวเพิ่นไหลขึ้นลังให้ค่ะ
เด้ โอ้ โอ้ อ่า
นั่งดีๆลูก
มาบัดนี้นักเรียนนี่มาหมดแล้วบ่ส่ำนี้นี่
บ่ได้หมดแล้วค่ะว่าผืนหมดมันก็สิหลายแล้วนะตอนเช้าหันหลายได้ตอนเฮียนหันตอนแลงอืมวันจันทร์หันตอนตอนเช้าหันมาหลายแต่ละมื้อก็คือกันค่ะตอนแลงแล้วอยากญาติว่าสิเล็กนักเรียนก็ได้ <laughs> บ่คือแต่เก่าแต่กี้หันหลายตอนแลงก็ได้ยามนี้หันพ่อแม่เขาไปโกนเผือกโกนมันเขาก็ไปนะแหละคือว่าแหละ
โดย อ่ะบัดนี้เข้าพิธีเนาะ
มาไว้มาไว้อ่าท่านอยู่ดอกอ่าเพิ่นทาอยู่อ่ามาเอาข้าวต้มขนม
อ่าเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสมาเยี่ยมโรงเรียนบ้านดงเทพเนาะก็เป็นครั้งทำอิฐที่ได้มาบ้านหยังก็
แสงเจริญหนึ่ง
หรือว่าบ้านแสงเจริญหนึ่งเนาะซึ่งมื้อนี้ก็ได้นำของขวัญเล็กๆน้อยๆมามอบให้น้องๆนักเรียนเนาะก็คือขนมข้าวต้มซึ่งก็มีผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นผู้ support เนาะก็คือมีผู้มีพ่อสุนทรรัตนโสตพี่สัตไส้และก็พี่วรันเนาะที่ได้มอบอันที่ได้ส่งเงินมาแล้วก็ทางทีมงาน Thip Channel เนาะได้นำมาซื้อขนมมาแจกให้พวกน้องๆในมื้อนี้อ่าแล้ววันนี้วิธีหับเครื่องจากผู้ใหญ่เนาะเฮ็ดจั่งใดฮู้แล้วบ่อ่ะตัวอย่างขอตัวอย่างแหน่อ่ะ
นี่เฮ็ดแม่สิเอานี่ขอบใจเด้อไปสิเด้อ
อ่าได้บ่ได้บ่แบบนี้โดยเนาะอ่าขอเสียงแหน่
ไปเลยเลย เออ
<laughs> อ่าเอามอบเลยไอ้แก้วมอบก็ได้ผู้ได้มอบก็ได้อ่า
เอา
อ่ามอบเลย
ขอบใจ ถูกยากก็ลูก
อ่า
ใจเด้อว่าเด้อ
อันย่าย่าเพิ่นแบบมักไม้เนาะอัน
อ่านักโคเนี่ยคนดอกไม้โทรโค
นบลูก
อ่า วาซันวาซีเว้าไปเรื่อยๆอ่าเบรกบ่มีอ่านบมือบ่นบมือเอาเด้อไม่เอาหน่อยเด้ออ่าก็บ่ได้นบงามได้ได้ลายได้เพิ่นว่าได้อ่าอ่าเราอยู่ไสก็คือกันมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะอ่ารักษากายวาจาใจเนาะอ่าประพฤติ
เว้าดังๆเด้อ
ดังๆแต่
ปฏิบัติ
ขอบใจเด้อ
อ่าเพิ่น เทื่อนี้เพิ่นมาเอาขนมเนาะเทื่อหน้าอาจสิเป็นอ่ามาสอบบ้านก็ได้เนาะกาบ้านเฮาก็ยังคู่เบิ่งในเฮ็ดเด็กกระป๋องปลอมโยมปีเนี่ยเนาะอ่าอ่าคือว่ามีมาสอบบ้านได้ไดอ่าคันว่าบ่มีเนาะเทื่อหน้าอ่าทีมงานเพิ่นบางเทื่อสิลงมาก่อนใหม่อันนี้เพิ่นมาทับทามเบิ่งว่านักเรียนอ่าทั้งหมดในโรงเรียนนี่หลายเท่าใดเนาะ
อ่าอยากได้บ่มักบ้านนะผู้ใดอยากได้มักบ้าน
อ่าสีมือกันบ่ได้อยากได้ออกบ้านเออ
อยากได้บ่ อ่าอยากได้หยังแน่อยากได้หยังแน่ถามแบบว่าน้องๆอยากได้อิหยังบ่ในการทำเฮียนในขาดเรือหยัง
บ้านซีบ้านซีอ้าว
อยากได้หยังบ่ในกัน
ได้มักบาน
น่ะ
อ่ะที่สอง
ผู้นี้เด้
ไปหมกบ้านยังกว่า
อยากได้มักบ้าน
ไปหมกบ้าน
จะอยากได้หยัง
เว้าอย่าเว้าตามกันเด้อเอาความคิดเราเองว่าเราอยากได้หยัง
ความคิดอยากได้หยังแบบ
อ่าความคิดของน้องๆอยากได้หยัง
ได้
อยากได้มักบ้าน
ก็บอกเพิ่นเพิ่นสิหามาให้
ได้หมกบ้านได้หมกบ้าน
อ่า โอ้บ้านเนาะ
ได้หมกบ้าน
มักต่อบ่เอาบ่เนาะ
จะได้โทรศัพท์
อ่าปึ้ม
อยากได้โทรศัพท์
อยากได้โทรศัพท์
โอ้
นี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อ่าสัมผัสอยู่เอาไปเฮ็ดหยังโทรศัพท์
สิเอาไปเฮ็ดหยังโทรศัพท์นี่
มันไปเรียน
เอาไปหลิ้น
เอาไปเล่น
สิขอแนะนำเติมเนาะเกี่ยวกับ
ผู้นี้เด้
อยากได้ปื้ม
โทรศัพท์เนาะก็เล่นได้เล่นดีก็มีผลสะท้อนอยู่แล้ว
อยากได้ปึ้มผู้นี้ ผู้นี้เด้ล่ะ
อ่าบ่อยากหลายๆก็ยังเป็นเด็กน้อยใหญ่
อยากได้ปึ้ม
อยากได้ปึ้มโอเค
กว่านี้ก่อน
ผู้นี้เด้
สอง
อยากได้
มิ
อยากได้ซออ่า
ซอ อยากได้ซอกับบิ๊ก
อยากได้ซอกับบิ๊กอ่า
ผู้นี้เด้
อยากได้มิก
อยากได้บิ๊กผู้นี้อยากได้อยากได้บิ๊กอยากได้ปึ้ม
อยากได้ปื้ม
อ่า
ผู้นี้เด้
ทำไมไม่ก็อยากได้ปื้ม
อ่าบ่ได้มาบ่ทัน
อยากได้บิ๊กก็อยากได้ปึ้ม
อ่าโอเค
ก็ค่อยไปค่อยมาเด้อท่านอยู่ดอก
อยากได้ปื้ม
อ่า
อยากได้ปึ้ม ผู้นี้เด้
ได้ทอง
อยากได้ธง
อยากได้ธงโอเค
ผู้นี้เด้ จะอยากได้หยังล่ะ
ได้ยังลูกว่าได้ไหมได้
อยากได้หยังบักล่ะ
อยากได้หยังเกาะ
ได้ชน
อยากได้ธง
อยากได้ธงเนาะอ่า
ผู้นี้เด้
อยากได้ยังลูกว่าได้ไหมลูก
อยู่ในนม
อยากได้อิหยังอีกล่ะ
อยากได้หยังล่ะ
อยากได้มีปื้ม
อ่ะถาม
อยากได้บิ๊กปึ้ม
อยากได้มีกระปึ้ม
มาทางหน้านี่เจ้า มาลัง
อยากได้มีปื้ม
มาเอาขนมนำ
อ่าอยากได้มีกระปึ้มเนาะ
คอเสียบางใหญ่
แม่ออกนี่อ่ะเอาให้ผู้มานำลัง
อ่ะผู้มานำลังอ่ะต่อเลยบักล่ะต่อ
ตั้งหน้าตาตา อ่ะพนมมือเอาเด้ออ่าพนมมือเอานมเอาพนมมือเอาพนมมือเอาเออโอเคเป็นอยู่เด้อเนาะอ่ะ
ต่อแถว
จะได้เข้ามาสองคน
แม่ไม่เอาหน่อยฮั่น
ทาง
โอ้ย
เนาะตอนนี้ก็แจกขนมเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็อันในคู่เนาะเชิงเป็นแม่เอ้ย
เป็นเอื้อยของแม่นิซา
เชิงเป็นเอื้อยของน้องไผ่ทิพย์เนาะแล้วก็เพิ่นสอนอยู่นี่แล้วก็สอนโรงเรียนอนุบาลเนาะ
แม่น
อ่าซึ่งเป็นคนละหลังกับประถมไปบัดนี้
แม่น
อันนั้นเข้าเบิ่ง
เบิ่งห้อง
อยากได้หยังเกาะที่เว้าหั้น
โอ้ยอันเริ่มต้นก็ข้อยอยากได้ปูนเทพื้นนี่นะอยากน้อยก็พอได้ให้นักเรียนนั่งอันนี้หันเตียงก็บ่พอนี่หันนักเรียนมาแล้วจนสิตกเตียงได้นี่
บ่พอบ่
บ่พอ
นักเรียนมีจักคน
นักเรียนมันสามสิบปลายคนเข้ามามื้อละสิบละซาวแล้วก็มันมันยากหั้นนะบ่แม่นอิหยังดอก
โอ้ อืมอยากเทพื้นอันนี้บ่
เออข้อยหันว่าเว้ากันว่าคันได้เงินหันข้อยอยากเทเอาห้องหนึ่งก็ได้ว่าเว้ากันค่ะ
เออ
คันว่าเรามีเงินว่าหาว่ามันบ่มีเงินแล้วเว้ากัน
เท่าใดล่ะ ลองคิดไล่เบิ่งว่ามันส่ำใดนี่ย่าส่ำห้องเดียวสองห้อง
ไหลก็บ่เป็นนะอยาก
ต้องห้องนึกว่าเอา
อยากเทเอาแต่นี้นี่
เอา อันนี้ห้องห้องหนึงก็ประมาณ ห้องละสี่สอบได้บ่ สี่สอบหรือห้าสอบเอาห้าสอบซะ
ปูนบ่
ปูน ห้องนี้ประมาณแต่ว่าเนี่ยคู่กันว่าต้องเฮ็ดอันนั้นมันต้องมีหินทรายเด้
ปูนแดง อันน่ะรถหนึ่งพอบ่ครึ่งครึ่งหนึ่ง
อ่าหินทรายรถหนึ่งน่าสิพอ
อย่างละครึ่งสิเต็มหมดทีบอันนี้แหละคันอย่างละครึ่งค่ะ
ยางละครึ่งหินครึ่งหนึ่งทรายครึ่งหนึ่ง
อย่างละครึ่งพอบ่ หินนี่สองล้าน
สองล้านแปด
สองล้านแปดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ครึ่งอย่างละครึ่งสองล้านแปดบ้านเฮานี่มานี่นี่
โอ้บัดนี้ปูนทรายตีไว้ประมาณจักห้าล้าน
อืม
ปูนปูนนี่สิบสอบไล่ไปได้จุด
เดี๋ยวนี้สอบห้าสิบแล้วได้ปุ่นได้ห้าสิบกว่าเนาะอืม
สอบ ห้าสิบบ่
ห้าสิบสอบ
เอา
ต้นหนึ่งมัน
ห้าแสน
จุดจุดเอามานางเขียนวันนี้เจ้าลองลองเขียนเบิ่ง
ต้นหนึ่ง
ยามหนาวนี่บ่หนาวขนาดบ่
บ่ให้เว้า
แต่ว่า
ยามหนาวข้อยก็พาเด็กน้อยซ่อนอยู่เดินพิงแดด
ขี้ฝุ่นขี้นางไงกลุ่ม
เอาสาดนี่แล้วไปปูแล้วก็อยู่เดินมันหนาวหลายกะ
สารเอามือเอาบ่ล่ะ
บ่ตอนแลงจักหน่อยก็พับเมียน
ไสคือคือแบบว่าทางบ้านนี้บ่ได้เก็บเงินอิหยังกันเฮ็ดบ่
เอ้าบ่ได้เป็นเพื่อนกันเว้นแล้วนะ
อืม
บ้านนี้มีจักหลังคา
เขาว่าบ่มีงบหลายเติบหั้นแหละมันเป็นสามหมู่บ้านได้เข้าร่วมนำกันนี่แต่ว่าเด้อข้อยสิเว้าน้องที่หั้นสิเข้าแต่ปหนึ่งฮอดปสามและปสี่ปห้าแล้วมาเข้าอยู่นี้และคือสะอาดนี่เข้าแต่อนุบาลเลยเป็นสามบ้านอยู่นำกันนี่
อืม อืม
อันนี้แสงเจริญหนึ่งสะอาดหั้นแสงเจริญสองแล้วก็น้องที่หั้นแสงเจริญสามและเป็นหมวดเดียวกันเป็นกลุ่มเดียวกันโรงเรียนหั้น
นี่ไปสิเจ้าคือได้
อ้าวน้องที่ก็มาเข้าอยู่นี่บ่คือว่าน้องที่ก็มีโรงเรียน
แม่น มีก็แต่ปหนึ่งฮอดปสามปีนี้เขาขยายปสี่ปีนี้หั้นแล้วก็ปห้าหั้นก็น้องที่เขาก็มาเข้าอยู่นี้ปีกายนี่แต่ปสี่หาปห้าแม่นน้องที่มาเข้าอยู่พี่ปีนี้หาก็ขยายปอันสี่อยู่พู้นก็เลยว่าเบรกอยู่พี่ก็มีแต่ปห้า
โอ้ อืม อืม
อันนี้มีมีสองบ้านอยู่นำกันนี่คือสะอาดนี่ก็มาเข้าอนุบาลอยู่พี่นำ
อืม อันนี้เนาะเพิ่นอยากเทพื้นเนาะซึ่งไล่คร่าวๆเนาะอันเดาๆเอาเนาะราคาก็ได้ แต่ว่าต้นทรายนี่ก็สิประมาณนี้ติ
ส่ำนี้แหละ
เนาะ มีหินมีทรายเนาะคันว่าได้เทพื้นเพิ่นอยากเทสองห้องนี่ก็คือจะใส่ทรายกับหินอย่างละครึ่งรถก็น่าจะพอเนาะซึ่งรถหนึ่งนี่ก็คือประมาณสองล้านแปดแสนกีบแล้วก็ปูนนี่ใส่ประมาณห้องละสี่สอบเนาะห้องละห้าสอบก็สองห้องก็พอดีเป็นอยู่สิบสอบ
สิบสอง
เป็นครึ่งโตนเนาะก็คือประมาณห้าแสนห้าสิบพันกีบ รวมกันก็คือจะเป็นอยู่แปดแสนห้าเป็นสิบสาม
สามล้าน
ประมาณสามล้านสามแสนห้าสิบพันกีบเนาะอ่าอันนี้ก็คือที่เพิ่นไล่ออกมาคร่าวๆเนาะแต่ว่าตอนนี้หั้นก็ยังบ่บ่มีงบ แต่ว่าก็สิลองค้นคว้าเบิ่ง
เมื่อยท้อได้โรงเรียนผู้สอนนี่ก็เมื่อย
อืม
ของมันแบบว่าเราสอนเราก็แต้มหกแต้มรูปก็อุปกรณ์ก็ถือลบไปลบมาอยู่บ่ลำบาก
อืม
แฮ่งดียามฝนมันก็เปียกปึ้มซอของมันบ่มีบ่อนเมี้ยนเด้
ก็ก้อนสีขาวกองเลยจ้ะ
อันอันนั้นเด้อซะอันเดี๋ยวนี้ใส่หันไว้บ่
ก็ใส่หั้นก็เขาทุบแล้วเดี๋ยวนี้มันหักแล้วข้อยก็เลยว่าบ่ได้ใส่ใส่บ่ได้เขาเจ้าทุบออกหั้นเพราะว่าโรงเรียนเรามันอยู่ในป่าแล้วเขามาทุบแต่กี้ข้อยก็เอาไว้ในนี้แหละแล้วบัดนี้เขาทุบเขาจีกของข้อยแล้วข้อยก็เลยถือหอบมือเรือนนำนะตัวใดมันจำเป็นหั้น
อืม อ่าก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะสำหรับกิจกรรมอยู่ที่โรงเรียนเนาะแสงเจริญหนึ่งหรือว่าบ้านดงเทพเนาะชื่อเดิมก็คือที่พี่น้องเห็นนี่เนาะก็ทางโรงเรียนเพิ่นก็ยังขาดเหลืออยากเฮ็ดพื้นเนาะซึ่งตอนนี้ก็เพิ่นก็อยู่คนเดียวเนาะประถมอยู่ทางพู้นแต่ว่าประถมนี่มี ป.หนึ่ง ฮอด ป.ห้า เนาะอันนี้อนุบาลอนุบาลนี่ถือว่ายังอยู่ในโรงเรียนหลังเก่าอยู่เนาะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลไว้เผื่อว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วอยากประกอบส่วนช่วยเหลือทางโรงเรียนก็ขอบคุณขอบใจล่วงหน้าเนาะ <laughs> ทีมงานก็เป็นเอามาเก็บเป็นข้อมูลไว้เนาะในมื้อนี้แล้วก็ยังสิเดินทางไปโรงเรียนหลังต่อไปเนาะซึ่งในตอนนี้ทิพย์ก็มาอยู่ที่โรงเรียนบ้านดงนางามเนาะอันนี้คือสิแม่นดงนางามเหนือเนาะทางเมือบ้านเนาะหลังจากที่แบบมาผ่านวัดโพนงามแล้วก็ครูบาเพิ่นก็ได้ลงวัดเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าเราผ่านโรงเรียนบ้าน
บัดดงว่าที่เราว่าจะไปแจกนะมัน
ดงหวายว่าจะไปแจกแต่ว่านักเรียน
นักเรียนบ่ได้เข้า
เมือหมดแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณสามโมงแลงแล้วเนาะบ่อนใดที่แบบมันแบบซอกหลีกหรือว่านักเรียนบ่หลายเพิ่นก็สิแบบเมือโรงเรียนไว
เลิกไว
เนาะอ่ะตอนนี้ก็เลยออกมาแล้วก็มาผ่านที่โรงเรียนแห่งนี้เนาะก็คือบ้านดงนางามเหนือนี่ก็สิได้มาแจกอีกเนาะพี่น้องเบิ่งว่าสิหมดหรือบ่หมดเนาะขนมเราก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับงบประมาณเนาะก็คือจากพ่อสุนทรรัตนโชติแล้วก็พี่สัจใจแล้วก็พี่วรันเนาะที่ว่าได้ให้งบประมาณ
หนาวเด้
ในครั้งนี้มาขอบคุณหลายๆเด้อเนาะไปวันนี้เราก็สิลง
<laughs> ขึ้นมายัง
ไปแก้ว
<laughs>
เมื่อเท่านั้นวะเบิ่งสภาพรถพี่น้องรถคันนี้บ่ได้อาบน้ำมาเป็นเดือนแล้วเนาะ
เป็นหยังดอกรถไฟเนาะ
ไป รถลุยเด้
น้ำขวดมันหน่อย
ยังบ่ได้จัดงานวันเกิดให้ครบรอบหนึ่งปีเด้นี่ครั้งทำอิฐเนาะที่ได้มาแห่งนี้คือกันสบายดีนายครู
ไปดีไปทางไหนนี่เนาะ
สบายดีพอดีว่าไปเฮ็ดกิจกรรมกับอันย่าเรียนมาเอาขนมไปแจกเด็กน้อยนักเรียนแหละ
อืม
แล้วพอดีมาส่งเพิ่นอยู่วัดแล้วก็ผ่านมาทางนี้ก็เลยว่าจะมาแจกให้น้องๆอยู่นี่มีจักคนนักเรียนเนี่ยจ้ะ
อืม มันจำนวนก็หลายนะทางอนุบาลแปดสิบป้าย
ไปสิไปนับเบิ่งดูทงเฮา
แต่ว่าก็สิมาบ่ครบดอกนี่
โอ้มาเพิ่นน่าจะมาบ่เบิดเนาะ
อืม
ซั่นน่ะนะ
ล้วนแต่
อาแจกให้เพิ่นในนี้ก็ได้เพิ่นเรียนหนังสือเนาะเฮาก็มาให้เพิ่นในนี้เลยเนาะ
เออได้ได้
โดย
ตาพี่น้อง
แม่นอันเอ้ยชื่อทิพย์เนาะเฮ็ดช่อง YouTube แล้วพอดีเอ้ยมีแฟนคลับเนาะที่เพิ่นสนับสนุนก็คือฝากเงินมาให้ซื้อขนมมาแจกน้องๆในมื้อนี้เนาะก็คือมีอันพอสุนทรรัตนโสตแล้วก็พี่ซัดไส้แล้วก็มีพี่บาลันเนาะ
เอาเอาตัวนมก่อนบ่
เอฟ ซี ทางฝั่งไทย
โชคดีได้เกิดเป็นคน ดิ้นรนสู่ชีวิตไป สองมือสองขา มีหูมีตา มีลมหายใจ ชีวิตเลือกเกิดบ่ได้ ต่าง
คือหลายคนถามเนาะแบบว่ายักยักคู่หรือว่าชั่วสามเณรเนาะเพิ่นเฮียนจังได๋ก็คือจะเฮียนรวมกันแม่นอ่ะขอบใจหลายนายครูนายครูเด้ซะ
โอ้
โดยอ่าขอบใจหลายนายครูอ่าเพิ่นเฮียนต่อ
มองได้เลยค่ะ
มาวันนี้โอ้เพิ่นก็เข้าห้องเนาะอ่ะเอาตามห้องก็ได้
เอื้ออาทรพวกเขาจากคนท่านก็คือคนเปี่ยมด้วยน้ำใจ จะอยู่แดนใด จิตใจผูกพันบ้านเฮา เด็กน้อยบ้านนาป่าเขา
อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นพาเงินมาซื้อขนมให้เนาะ
ฝาก
นมเอาเด้อขนมละเออ
อ่า
มาอีกหนึ่งน้ำใจ ช่วยเหลือสนเสื้อเฮาได้ สุดแสนภูมิใจเกิดห่วมเผ่าพันธุ์
ขอบใจเด้อลุงคุณพ่อ ขอบคุณหลายเด้อลุงสายไฟ ขอบใจหลายเด้อลุงลั่นขอบใจหลายเด้อ
อ่าเนาะทีมบุกบืนสบายดีสบายดีอาพักผ่อนนั่งลงได้
คนยอมฮักคน อุทิศตนยอมเสียสละ ส่วนสู่ผู้
ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อ
ฮะ
กล่องมาแล้วบอกบ่เป็น
เออ นักเรียนก็ฮู้ฮู้งานอยู่ได้ แม่นแล้วก็มานี่เพิ่นก็เข้าห้องท่าโลด มีบ่ห้องนี้ เอ้าบ่มี
จะอยู่แดนไกล แต่ใจผูกพันบ้านเฮา เด็กน้อยบ้านนาป่าเขา โรงเรียนหลังเก่าเจ้าเป็นจังใด ฝากคำห่วงหา ส่งมาหยดหนึ่งน้ำใจ ช่วยเหลือสนเสื้อเฮาได้ สุดแสนภูมิใจ เกิดห่วม
เก่งหลาย
ขอบใจเด้อ
โอ้ยอ่ะเรียนเก่งๆเด้อ มืดบ่ อ่ามืดแล้วเนาะ ไปเจ๊แก้ว แม่นเด็กหน่อยก็ได้ ยังมีโรงเรียนได้ทางหน้าตอนนี้ก็ได้มาฮอดเรือนแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็ขนมหั้นยังเหลืออยู่ แต่ก็เหลือบ่หลาย แต่ว่าเรายังมีเสื้อที่ต้องเอาจากร้านแม่ไปอีกเนาะ ที่ว่ามื้อนั้นได้เครื่องยังบ่ครบอะเนาะ ก็สิได้เอาไปแจกพร้อมกันเนาะ ก็ขอสรุปงบในครั้งนี้อีกเนาะว่าตอนนี้ใช้จ่ายไปเท่าใดเนาะ ก็คือมีงบจากพ่อสุนทรรัตนโชติ สามพัน บาท พี่สัตย์ไส้ สองพัน บาท และก็มีพี่วรัน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาท รวมเป็นเงินทั้งหมดก็คือ หกพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาท หักค่าธรรมเนียมก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท เหลืออยู่ หกพันสี่ร้อยสามสิบสาม บาท คูณให้สี่เก้าเจ็ดจะได้อยู่ สามล้านสองแสนหกสิบสองพัน กีบ ซึ่งรายจ่ายในครั้งนี้มีหยังแหน่เนาะ ก็คือได้ไปซื้อขนมนั่นเองเนาะพี่น้อง มีขนมสี่สิบเอ็ดถุง สิบเอ็ดถุง แล้วก็มี
ธงยางหนึ่งมัด
ถุงยางหนึ่งมัดเนาะ ถุงยางหรือว่าถุงพลาสติกอะเนาะแล้วก็ซื้อไข่สามแตะแสนห้าสิบพัน
แม่นแล้วก็
แล้วก็ให้ทุนนักศึกษาหรือว่าน้องๆนักเรียนมื้อเช้านี้เนาะ หนึ่งแสนกีบเนาะ ตอนเฮ็ดกิจกรรมที่โรงเรียนบ้าน
น้องที่
หนองที แล้วก็ให้ครูอาสาหนึ่งล้านกีบเนาะ ที่โรงเรียนบ้านดงขะจองหรือว่าบ้านดงนางงามใต้ แล้วก็ซื้อไม้จิ้มแข้วเนาะ ที่เอามาใส่อ่าจิ้มลูกชิ้นเวลากินน่ะเนาะ
จิ้มลูกชิ้น
รวมทั้งหมดที่ว่าจ่ายไปในครั้งนี้ก็คือสองล้านสามแสนหกพันกีบเนาะ ซึ่งงบประมาณที่มาใส่ก็คือสามล้านสองแสนหกสิบสองพัน มาลบรายจ่ายก็คือสองล้านสามแสนหกพันกีบ ก็จะเหลือเงินอยู่เก้าแสนห้าสิบหกพันกีบเนาะ อันนี้ก็คือจะเอาไว้เฮ็ดกิจกรรมในครั้งถัดไปเนาะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะที่ว่าได้ส่งเงินมาเพื่อเฮ็ดกิจกรรมกับช่อง Thip Channel แล้วก็ขอบคุณหลวงตาเล็กหลวงตานกเนาะที่ให้ เป็นค่าเดินทางเนาะซึ่งก็พอดีเป็นงวดสุดท้ายเนาะในบ่วงที่ผ่านมาที่ได้พากมาครั้งก่อนก็พอดีมืดแต่ว่าตอนนี้ค่ะบ่ทันได้เติมสิไปเติมมื้ออื่นตอนเช้าเพราะว่าสิไปทางผุ่นพอดีเนาะก็สิไปใส่อยู่ปั๊มใหญ่เลยคุณหลายๆก็ขอบใจสำหรับเอื้อยบุญถาวรเทพพะนนไซเนาะที่ว่าได้ได้สนับสนุนอุปกรณ์การเรียนให้น้องๆนักเรียนเนาะรวมเป็นเงินก็คือสี่ล้านเก้าพันห้าร้อยกีบนั่นเองเนาะสำหรับปึ้มขอบใจ <laughs> ก็คือ ญาบัวเรียนเนาะหรือว่าญาเรียนเนาะที่ได้ส่งข่าวแล้วก็ส่วนที่ไปเฮ็ดกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็ขอบใจทีมงานพร้อมเนาะที่ว่าได้เดินทางไปนำกันมื้อนี้ <laughs> ขอบคุณขอบใจหมดสุผู้สุคนเนาะอ่าเนาะทีมงานสายลุยเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี